สบายดี พอกันสี่แรงๆพี่น้อง บ่าย สี่โมงสี่โมงปลายเนาะ ค่าแรงละ นี่พาพี่น้องมาเฮ็ดลอยปลาซิวปลาซิวลอยน้ำปลาแดก ส่งเครื่องมาเสร็จซะจะคิดว่าแนวใดก็ได้ มามามากินนำกันเด้อ หัวหน้ามองเก่าอย่างพี่น้องนี่หัวหน้าเพิ่นกำลัง ต่อปลาขึ้นมาปลาก็อยู่นี่แหละอยู่ตอนอยู่โต่งน้อยเขาคือเก่า
ได้อยู่ พอได้กินอยู่เนี่ย
ใช่ นี่โอ้คักคักตัวนี้ พี่น้องเบิ่งมอๆนะ เขาเขาก็เกี่ยวไปส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องเขาดอเกี่ยวยังแต่เขานาปีเขาปี นี่นี่ใครอยู่ใกล้มาเด้อกินนำกันนี่ เกี่ยวก็ใส่บักกอกพี่น้องนัวๆเลย สมๆนัวๆหวานๆหวานบักกอก หอม นี่สมผักตัวชูรสเลยตัวนี้ก็ได้ ไปอีเลิศหอมแพรว หอมลาบ ผักซีหอมป้อมหอมบัวครบ
มาย่ำเอาห้อย
มามาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างลุยเลย นี่เอาอยู่คันนาเลยโลดนี่ จวดๆเลย หอมนี่แล้วแต่ผู้มักเด้อ
มาเด้อมาเด้อ โอ้คักคักคักหอมจนแซ่บขนาด ผักเขียว ผักบัว ผักสี เอาแล้วเนาะอันนี้เนาะ
อืมเอาโลดได้
วายปลาปะ ทำเอาไงบ่
อ่านี่ทาเพิ่งเพิ่นสิเฮ็ดเบิ่ง โอ้เจียวก็เจียวแซ่บขนาดเดียวพี่น้องเด้อมากอกพวมสุกอะ หวานในปากเลยคือน้ำลายก็ยังหวาน
อืม ตรงตรง
ใส่สมผักได้ไหมใส่สมผักได้ไหม
โจโจ ผักค่อยเอากลับน้ำลาย
กลับเอาวะ
อืม
อืมเอาเอาเอา
เผ็ดนี่ใส่เลย อืมดีดองดอง
โอ้คักคักคัก
อืม
ฟังที่เสียงหยับควับควับควับ ผู้จับกล้องก็ยังน้ำลายกลืนนำนะพี่น้อง
ผักบัว
โอ้
อืมจังมัน
<laughs>
เอาก็ไปอยู่
เอาให้เพื่อนไปย้อนปลานี่เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
แล้วหวย
โอ้นี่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 ครับขนาดนี้ใหม่ๆเชียว
ไฟโอ้เอา ตักที่เสียวันนี้ จอกตักที่พุ่นฟ้าเนาะย่างเปล่าดู
อืมไปเดี๋ยว ใหม่ๆเลยเด้อนี่นะพี่น้องเด้อเอาสดๆเลย
เป็นเดี๋ยวเนาะ
เออใส่
ข้างล่างมันถึงบุกเต้น
โอ้ย
แถว
ปีนหมวกขึ้นไปหลังดูมันคือว่าบังเงาบังอย่างเออเสียความหล่อเมิดเออเส้นละบ่
มาสิซะเนาะ
จังแม่น
โอ้เผ็ดถ้าตักเอาอยู่เจียวก็ได้ หอมป้อม ครับครับ มาเด้อมาเด้อผมอยู่ไกลนะ กินน้ำ เอาละ ปลาซิวสดๆอย่าเต้นอย่าเต้น เมื่อแดงเปิดเพลงก็เต้นประเดี๋ยว โอ้โหออกไปแล้ว มันเป็นยังไงวะ
อืม
สดพวกเนาะพุดดีดออกไปแล้ว เกี่ยวใช่
เจียวก็คักขนาดพี่น้องเอ้ย เอาคักๆอืม
อืม
โอ้คือน้ำลายน้ำเอือกๆพี่น้อง
คักคักคัก แซ่บเด้อแซ่บเด้อ เล่าข่าวมาก๊อกเถอะเด้อ
ตัดข่าวอ่ะ
อืม
โอ้ หลายอยู่พี่น้องปลาซิวนี่ มันอยู่พี่ก็บอกหลายนี่
โอ้โหโห
เอาคักๆซ่าๆดูพี่น้องเบิ่งคักๆดูเอาถ้วยเจียวไปเลยคุยเลยโลดนะ
ตักใส่กันเรื่องตัวเผ็ดเด้อ
นี่เนาะ
อืม
เอาซ่าๆซ่าๆเออ โอ้ <laughs> ดินออกปากเอา โอ้คักๆเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันน้ำลายเหือน้ำลายเหือ
อืม
อ่า
มืด
มืดวะอ้าว ชอบแสงเนี่ย โอ้น้ำผากนี่ก็พอดีตอบอันนั้นเลยผักซีเด้อพี่น้องผักซีลาวเด้อนี่เด้อ หอมแพ้ว หอมป้อมใส่หมดทุกอย่างเลย สมผักเด้ สมผักซื้อหลายๆจังแซ่บ
เจียว ปลา แบบธรรมชาติเลยพี่น้องบ่มีถ้วยมีบ่วง้
โอ ดิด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 
นี่
โอ้เจ็บกอกเลยพี่น้อง
มีคู่พี่
จังซี่ได้ผู้ขายมักอย่างนี้ได้
เอาเลยเอาเลยเอาอืม
อืม อืม เต็มคำเลยเต็มคำเลย มาเด้อมาเด้อผู้เราอยู่ไกลนะ
เอา อีก
อืม ขากล้องก็แบบนี้พี่น้องนี่เปลี่ยนกันจับเอา
คำนี้ใหญ่คำนี้ใหญ่
โอ้สมผักขาดไว้ได้สมผักนี่ ถ้าจะครบรถต้องมันมีส้มผัก จานจ้อยยังบ่มาบัดนี้
ซ้ำคูนี่ทีวะ
โอ้ยอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อืมเจียวโอ้เต้นดงแดงดงแดงปลาสดแท้ได้สดแท้ได้
เออ
แบบนี้ยังเป็นปลาสด อันปิ้งมันบ่สดสุก
พี่น้องเด้อ อืม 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 อืมครับครับ อีกแบบนึงก็เด้อจะเปลี่ยนกันเด้อ แพ้ว
โอ้ปลาเต็มกระดุงแล้ว
เจอวะ
อืม
เหลือปลาอันนี้ครับ เพิ่งเสียปลาซะก่อนแล้วจังเป่งซะ มันดิด จะเอาส้มผักเป่งพี่น้อง ส้มผักเป่งไว้
คำนี้ใหญ่คำนี้ใหญ่รถ
จงบุดี
เออ จับผู้เจียวไป
โอ้เกี่ยวกับเจียวกรอกแซ่บๆ อืมอืม
เว้าบ่ได้ตอนนี้นะ
อืม บอกบอก อืม ก็ก็ มาเด้อ
เอายกกระดุมดู
อืม
ยกกระดุมก่อนยกกระดุมก่อน
โน่ แบบพอพอ อืมครับครับครับ
หัวเนี่ยใส่ให้กระดุมมันจมอยู่น้ำตื้น
อืมครับพี่น้อง มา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 เอา คักๆใหม่ๆสิแหละ
เบอร์พักมันจะเอาน้อยเนาะ มันนั้น ยามนี่มันจะเบอร์หกแล้วเบอร์เลือดก็ได้นะ หอมใส่หอม หอมลาบ ม้วนม้วนม้วน
นี่เอาตัวจุกจอกนี่ ถอกใส่เลยนะ เออ
มาบัดนี้
โอ้คักคักคัก โอ้ยเต้นดงๆพี่น้อง อืม
โดโดโดออกไปแล้ว
เดี๋ยวว่าเอาชามนี้เป็นหม้อ
สีแล้วเนาะ
ๆอืม โอ้
อืม
อืม อุตส่าห์กัดเจอเลยมีแห้งกันเลย
มันครับ
เอาเอาเอา อืม
จนคุ้นบุรุษเนาะเที่ยวเนี่ย
โอ้ข้าวคั่ว
อืม
<laughs> โอ้หัวหน้านี่มาหยิบส้มผักให้เสด็จนะอ่าเห็นนะส้มปะเนาะ
อืม
อืม
เข้ากัน
อืมเอาเอาเอา
ไปนี่ก่อนเด้อเปลี่ยนกัน นี่เริ่มจีบวก
หืม
นี่เริ่มจีบวก
เจียวหุบเอาอันนั้นเต็งเอาสมผักเต็งอีก เจียวหุบเออ
โอ้ออกมาแล้ว
คือคอยว่าแล้วสมผักเต็ง
อืม
ผัก เพื่ออะไร โอ้ ผักแพรว หอมบัวโอ้คักคักตีนเนี่ยว่าคัก
กองน้อยนะเนาะ มันบ่เห็นหน้าหมด อันยกสูงแล้วบ่เห็นถ้วยเจียว บ่เห็นตุปลา
นี่ คำนี้เผื่อพี่น้องเลยโอ้เต้นนี่มาดฟ้าวเยอะฟ้าว โอ้คำนี้โตนขนาดพี่น้อง โตน อืม อืม
คักบ่
เอาไว้เลย
โอ้คุณมากระดุงอีกแล้วปลา ยุบยับยุบยับยุบยับ
อืมอืม งอสองขางแซ่บอ่ะ อืม ฮะ อืม เดี๋ยวเอาลงมา เอามา สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ บายโอ้แซ่บหลายพี่น้อง